ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะวันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะ เป็นทาทาตัว CNG ตัวพัดนะตัว CNG พัดตัวใหม่นะเบื้องต้นนะอันนี้ยกมาจากลำลูกกา หลักๆเลย นี่ เสื้อแตกเลยนะ เสื้อแตก เห็นเป็นรูอยู่นะฮะ เป็นรูอยู่ เสื้อแตกสตาร์ทไม่ได้แล้วน้ำมันเครื่องแห้งนะ เดี๋ยวเคสนี้ต้องยกเครื่องลงมาดูนะอาจจะต้อง ดูก่อนว่าฝาใช้ได้ไหมว่าทำท่อนล่างอย่างเดียวได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวกำลังจะยกเครื่องลงนะดู เรียบร้อยนะฮะ เสื้อแตก ยกเครื่องลงมาเรียบร้อยนะดูไอ้น้ำมันออกมา มีแต่น้ำนะ ท่อเข็มขัดก็ไม่ได้ขัน เข็มขัดท่อน้ำไม่ได้ขันสักอัน ดูมีแต่น้ำ เครื่องนะอันนี้ได้มา ท่อนตรงนะ ก็จะมีเปลี่ยนชุดสายพานไทมิ่งใหม่นะครับปั๊มน้ำลูกรอกตัวตั้งตัวตามนะเปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้เราถอดออกมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ตรวจเช็คนะว่า เครื่องโอเคไหมนะฮะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า อันนี้ก็ไล่ประกอบเดี๋ยวจะยกขึ้นนะ ตรวจเช็คเสร็จเรียบร้อยนะเครื่องฮะเดี๋ยวเตรียมตัวยกขึ้นนะครับ เตรียมตัวยกเครื่องขึ้นอันนี้ก็จะเป็นเครื่องตัวที่แตก ยกเครื่องลงยางแท่นเครื่องเปลี่ยนนะครับ ยกเครื่องใส่เข้าไปแล้วนะมาดูเวลาตอนนี้เปิดสวิตช์กุญแจนะคือไฟ ไม่โชว์ มันแปลกๆนะ ลองไล่ดูก่อนนะไฟหน้าปัดมันโชว์ไม่ครบนะเนี่ย โค้ดนะขึ้นเต็มเลยก็จะมีเซ็นเซอร์อันนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์หัวหมู ขึ้นเกี่ยวกับระบบ ไฟเข้ากล่อง ECU นะ เป็นปีกผีเสื้อเร่งไม่ขึ้น O2 sensor หลังจากลบโค้ดนะก็คือโค้ดจะเด้งอยู่มา camshaft นะก็คือหลักๆก็จะมีเซ็นเซอร์หัวหมูกับเซ็นเซอร์ cam ตัวบนนะ2ตัวนะเดี๋ยวลองดูก่อนว่าเป็นตัวไหน เซ็นเซอร์หัวหมูนะดู เปื่อยแบบนี้เลย เปลี่ยน1ตัว เปลี่ยนเซ็นเซอร์หัวหมูนะ1ตัว การวัดน้ำมันเครื่องลูกค้านะดูแค่นี้เอง ใช้ไม่ได้นะ เดี๋ยวนี้อันใหม่คนละอัน เปลี่ยนเซ็นเซอร์แล้วนะมาติดเครื่องดู โอเคเครื่องติด มาดูโค้ดนะ เช็คโค้ดดู โค้ดในหน้าแรกไม่มีนะมันเป็นโค้ดค้างอยู่ในกล่องในหน้าที่2O2 sensor อันนี้ลบไม่ออกนะน่าจะคาอยู่ในกล่องอันนี้ไม่สามารถลบได้นะ โค้ดมันค้างในกล่องนะ อันนี้ก็ติดเครื่องรันดูนะพัดลมทำงานปกตินะอุณหภูมิอยู่ที่ครึ่งหนึ่งนะ อุณหภูมิอยู่ที่ครึ่งหนึ่ง ก็ ดูเครื่อง ไอไม่มีดันนะเครื่องดีอยู่ อันนี้ก็ความร้อนคงที่แล้วพัดลมก็ดับปกติประมาณนี้ทำรอบต่ำ ความร้อนจะอยู่ประมาณนี้เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวประกอบแล้วเดี๋ยวไปลองวิ่ง test ดู ทดสอบวิ่ง test หลังแก้ไข อัตราการเร่งดีนะครับ วิ่งได้เป็นร้อย สำหรับเคสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะ อันนี้ลูกค้า ก็ ยกมาจากลำลูกกานะเบื้องต้นนะอาการคือเครื่องน็อกแล้วก็ดับไปเฉยๆจากที่ตรวจเช็คก็คือลูกสูบ เสื้อสูบมีปัญหานะแตกน้ำมันเครื่องแห้งนะ อันนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยน short block นะท่อนตรงทั้งชุดนะพร้อมเปลี่ยนชุดสายพาน timing นะทั้งเซตนะลูกรอกตัวตั้งตัวตามปั๊มน้ำ เพิ่มหุ้มฉนวนคอยล์แล้วก็เพิ่มกาว นี่ก็จบสวยๆเลยนะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ 0802222002 นะ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ